เจอมากับตัวรถเมล์คะนึงนิจที่ขอออกมาแฉพฤติกรรมของกองถ่ายละครผู้จัดละครแบบที่รู้เลย เพราะเคสของเธอก็เจอแบบหนุ่มสุรวุฒิ อึ้งยิ่งกว่าคือนักแสดงอาวุโสบางท่านยังไม่ได้ค่าตัวเลย สืบเนื่องจากนักแสดงดังอย่างหนุ่มสุรวุฒิที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องค่าตัวว่ายังไม่ได้รับหลังจากผ่านไปนานหลายปี ในขณะที่ละครก็ออกอากาศไปแล้ว กองถ่ายทีมงานผู้จัดน่าจะได้ค่าเหนื่อยกันมาแล้ว จนหลายคนจับตามองว่าใครที่เป็นผู้จัดละครเรื่องที่มีปัญหา แต่คิดว่าเรื่องน่าจะเคลียร์ลงตัว เพราะเป็นข่าวให้เพ่งเล็งขนาดนี้ สรุปว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลยทีเดียว ทำให้หนุ่มออกมาโพสต์อีกครั้ง และทำให้ขบวนทัพเหล่าคนบันเทิงโผให้กำลังใจที่น่าอึ้งคือ รถเมล์คะนึงนิจ นางเอกคุณแม่ก็ออกมาแฉพฤติกรรมของกองถ่ายละครผู้จัดละครแบบที่รู้เลย เพราะว่าเคสแบบหนุ่มนั้นเธอก็เจอมาเหมือนกันรถเมล์คะนึงนิจออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการข่าวใส่ไข่เกี่ยวกับประเด็นของหนุ่มโยงเข้าเรื่องของเธอว่าก็เจอมารูปแบบคล้ายๆและของเธอเองก็เป็นเคสเดียวกันกับหนุ่มสุรวุฒิของรถเมล์เคลียร์แล้วเมย์ไม่ได้รอแต่เป็นเรื่องเดียวกันเคสเดียวกันถ่ายทำนานส่วนใหญ่จะละครแบ่งจ่ายเรื่อยๆตามสัญญาที่ตกลงกันไว้พอละครจบเราก็เคลียร์กันไปด้วยความที่บริษัทเคลียร์ให้แต่สำหรับนักแสดงคนอื่นๆเขาก็รอกันนานหลายคนรู้สึกว่าคนละส่วนกันนักแสดงมีหน้าที่ไปแสดงละครเรื่องนั้นทำหน้าที่จบแล้วในฐานะที่เป็นผู้จัดหรือทางค่ายน่าจะเป็นคนถ่ายละครต้องบริหารเงินจะขาดทุนอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัวเพราะนักแสดงมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบตอนไปถ่ายละครก็มีค่าใช้จ่ายคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องใช้เงินการติดเงินแบบนี้นักแสดงรุ่นใหญ่นักแสดงอาวุโสนักแสดงตัวท็อปของเมืองไทยหลายคนก็ยังได้ไม่ครบไม่ต้องสัมภาษณ์ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องสุดท้ายที่เล่นเพิ่งออนจบไป เล่าเพิ่มเติมว่าตนเข้าใจเหตุผลของทุกฝ่ายแต่มันนานจริงๆเหมือนเขามีปัญหาแต่เราก็เป็นพ่อพระแม่พระเราไม่ใช่มหาเศรษฐีเขาบอกว่าพยายามหาเงินพยายามทำทุกวิถีทางเอาเงินมาจ่ายนักแสดงมันก็เลยเป็นเหมือนไส้เลื่อนเลื่อนไปมาอยู่เรื่อยเลื่อนไปมาแล้ว5 ปีก็คือรวมถ่ายถามว่าเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่ล่าสุดที่รถเมล์เล่นและถ่ายทำเพิ่งออนแอร์จบไปไม่ใช่แม่เบี้ยเพราะพี่เอจ่ายให้หมดแล้วแต่เขาก็ได้มาบางส่วนแต่แค่บอกว่าไม่ครบละครมีการถ่ายและหยุดถ่ายไปด้วยพอหยุดถ่ายไปกลับมาถ่ายใหม่กว่าละครจะได้ออนแอร์ก็ทิ้งระยะเวลาไปนักแสดงบางส่วนเลยยังได้ไม่ครบเขาถึงบอกว่าฟ้องเถอะถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยเราเข้าใจแต่ถ้าเราไปจ้างใครทำงานและเราติดเขาอยู่ก็ต้องหาทุกวิถีทางหาเงินมาใช้เขา